สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราเข้าสวนค่ะรดน้ำเมื่อวานเราได้ทำการใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยเราก็ต้องซ้ำน้ำนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีตัดดอกไม้ เทศกาลวันวิสาขบูชาวันแรกนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะ เช้าๆก็อาจจะครึ้มอย่างนี้นะ เมื่อวานเนี่ยครึ้มเนี่ยดูดิเมฆครึ้มเต็มไปหมดเลย แต่ว่าพอสายๆก็แดดแรง ยิ่งตอนบ่ายยิ่งไม่ต้องพูดถึงร้อนตลอด ที่อื่นฝนตกนะคะ แต่สมุทรสาครบ้านแพ้วไม่ตกเลยค่ะ ไม่เคยตกสักวันที่เขาตกกันเยอะแยะมีพายุ ไม่เคยตกเลยค่ะ กล้วยไม้ก็จะดูในสภาพนี้นะคะ ดอกจะเล็ก แล้วก็สีค่อนข้างซีดหน่อย เพราะว่าอากาศร้อนจัดนะคะ การที่เรารดน้ำเนี่ยมันก็จะสู้น้ำจากน้ำฝนตกไม่ได้นะคะ แต่เราก็ต้องรดน้ำทุกวันในช่วงนี้นะคะ ดูดอกสิคะ เป็นยังไงคะ อากาศหน้าร้อนของเราบางเบามากนะคะ ตรงนี้เป็นไม้3ปีแล้วนะคะ ก็จะเป็นพวกหน่อแบบนี้ ออกหน่ออย่างนี้รอให้หน่อสุดถึงจะมี ถ้าหน่อสุดนะคะ ก็จะออกพร้อมสะพรั่งบานสวนเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้หน่อยังไม่ค่อยสุดนะคะ ก็จะแตกจากต้นเก่านี่ตามช่อแบบนี้ นะคะ ก็จะมีบางต้นที่หน่อเริ่มสุดแล้วนี่ แต่ก็ส่วนน้อยนะคะ ตอนนี้ราคาดีไหม ถามว่าราคาดีไหม ราคาน่ะดี แต่ไม่ได้ดีมากเหมือนทุกปีนะคะ ไม้นอกก็อยู่ที่2หรือ3บาทนะคะ จาก ราคา 25 สตางค์หรือ 50 ตอนนี้ก็ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ราคาดีมาก ถ้าเทียบจากปีอื่นๆนะคะ ปีอื่นๆ ช่วงนี้ไม้น้อยมากเนี่ยตามสวนนะคะ เพราะว่าอากาศร้อน เป็นช่วงที่กล้วยไม้น้อยอยู่แล้วนะ ปกติเนี่ยจะประมาณ 4-5 บาทนะต่อ1ช่อนะ ตอนนี้รายได้เห็นว่าราคาดี รายได้มันก็จะน้อย เพราะว่าดอกไม้ในสวนน้อยนะคะ ก็ ถือว่า ยังอยู่ในช่วงขาดทุนนะคะ เดือนนี้ แล้วก็ไม้ตลาดเนี่ยณวันนี้นะคะ อยู่ที่ 80 บาท จากปกติน่าจะขึ้น100ขึ้นแล้วนะคะ 150 หรือ 160 บาทต่อ1กิโลกรัม เพราะในสวนตัดทั้งหมดก็จะได้ไม่กี่โลเท่าไหร่นะคะ ก็ ตอนนี้สถานการณ์กล้วยไม้ค่อนข้างย่ำแย่ ถ้าเป็นอย่างนี้อีกสัก 4-5 เดือนนี่ ถือว่าแย่มากนะคะ นี่ดอกไม้ก็ ออกนิดหน่อยไม่ได้ออกเยอะนะ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างถูก ถูกไปหมดทุกอย่างของในตลาดในสวนถูกหมดทุกอย่างนะคะ ตอนนี้ไม้เราก็จะเป็นช่วงมีหน่อ ยังไม่สุด ถ้าสุดเนี่ยเขาจะทำให้ออกช่อนะ จะเป็นแบบออกช่อ นะคะ ตรงนี้เป็นไม้3ปี แต่ถ้าเป็นไม้สาวๆ อย่างไม้ปีหนึ่งจะออกเยอะ อันนี้เป็นไม้2ปีก็จะออกเยอะฝากตรงไม้3ปีนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ นี่ แถมยังมีโรคแมลงเยอะอีกต่างหาก อากาศร้อน ไหนจะเป็นเพลี้ยไฟ ไหนจะเป็นโรคไอ้ฮวบนะคะ ต้องเผชิญกันน่าดูแล้ว แล้วก็ต้องต้นทุนก็สูง ปุ๋ยก็ต้องใส่นะ ถ้าปุ๋ยไม่ใส่ ทุกเป็นประจำเนี่ยดอกเขาก็จะไม่มีให้เรานะคะ อย่างเงี้ย ปกติเราจะใส่ทุก7วัน ตอนนี้ก็จะประหยัดต้นทุนนะคะ ใส่ทุก10วัน ย่นออกมาหน่อยก็ พอประหยัดได้ เห็นไหมคะ สีเขาเนี่ย ค่อนข้างไม่สดเหมือนตอนหน้าฝน แล้วก็ดอกก็จะค่อนข้างเล็กนะคะ เล็กไปหน่อยนึง นะ นี่ตอนนี้ก็เมื่อประมาณ ต้นเดือนเนาะ ประสบปัญหาไม้ในสวนเยอะ มาก ไม่ได้ตัด จีนไม่สั่งนะ พอจีนไม่สั่งเนี่ย ไม้เต็มสวน ไม้ตลาดก็ถูกนะ ประสบปัญหากันเยอะมาก แต่ตอนเนี้ยเขาสั่งแล้ว แต่ไม้มันน้อย แถมราคาก็ถูกนะ ค่าใช้จ่าย สวนกล้วยไม้ก็เยอะนะคะ อย่างเช่น ค่าปุ๋ย นะ ปุ๋ยเราต้องใส่ประจำ ถ้าไม่ใส่ประจำเขาก็ไม่ออกดอก ส่วนยาโรคแมลงก็เยอะ เราก็ต้องใช้ยาจำนวนมากนะคะ ส่วนค่าแรงก็ต้องมี เพราะว่าสวนแบบนี้เราต้องใช้คนงานนะคะ ตัด เราคนของคนเนี่ยตัดไม่ทัน เราต้องมีคนงานตัด เพราะว่าไม้นอกเนี่ยต้องทำเวลานะ เขาจะมาเอา 11 โมง ตัดแล้วคัดไซส์แล้วยังต้องมานั่งกำ อีกนะคะ กำเป็นช่อๆ ช่อละ10 คัดไซส์ก็ต้องคัด3ไซส์ เปอร์ยาวสั้นตามไซส์ของเขานะคะ ราคาก็จะขึ้นลดหล่น ตามไซส์เหมือนกัน แล้วก็ขนาด ก็ต้องวัดนะ เป็นอะไรที่ทำไม่ได้ง่ายๆนะคะ วันนี้เรารดน้ำ เพราะเมื่อวานเราใส่ปุ๋ยบำรุงไว้ ไม่บำรุงก็ไม่ออกดอก นะคะ ถ้าบำรุงเยอะก็ขาดทุน ตอนนี้สถานการณ์กล้วยไม้ตอนนี้ ค่อนข้างแย่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเผชิญนะ เดี๋ยวฝนตกเราจะเจอกับต้นเน่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องใส่ยา กันเน่าไว้ก่อน นะคะ เราก็ใส่ ตอนนี้เพื่อนแนะนำบอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัดให้ใส่ เดือนละ2ครั้ง ต้นเดือนท้ายเดือนนะคะ ถ้ารอให้เน่าแล้วมาใส่เนี่ยมันไม่ทัน ถ้าฝนตกแล้วมาใส่ไม่ทันมันจะเน่าง่ายๆ เพราะอากาศช่วงนี้มันร้อนจัด จะทำให้พอไปเจอน้ำฝนก็จะทำฝนแฉะๆร้อนจัดแล้วมาเจอฝนตกหนักๆ จะทำให้ต้นเน่าได้ โดยเฉพาะช่วงปลายปีฝนตก แฉะๆโดยที่ไม่มีแดดเนี่ย กล้วยไม้เขาธรรมชาติเขาชอบอากาศร้อนชื้นเขาไม่ได้ชอบอากาศ แฉะนะชอบชุ่มแต่ไม่ให้แฉะ แฉะไม่ได้แฉะก็จะเน่านะคะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ซุปเปอร์นะสวนเรา เราไม่ได้ตัดไม้นอกเราตัด ไม้ตลาดไซส์สวยราคาเราก็จะแพงกว่าคนอื่นนิดหน่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะไม้ น้อยมาก นี่จะส่วนใหญ่จะเป็นหน่อแบบนี้รอให้เขาสุดนะแล้วเราก็จะได้ ดอกแทงออกมาทุกสวนก็จะแทงแบบนี้เหมือนกันพอออกก็จะออกพร้อมกันตอนนี้ปีนี้ไม่แน่ใจนะว่าเราจะต้องตัดทิ้งหรือเปล่าเพราะปีที่แล้วเนี่ยก็มีการตัดทิ้งเยอะนะเพราะว่าตัดไม่หมดค่ะ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ลองจีนไม่สั่งปัญหาเศรษฐกิจแบบนี้รับรอง ไม้เต็มสวนต้องตัดทิ้งนะนี่ขนาดช่วงสงกรานต์นะช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงอะไรที่ว่าใช้ดอกไม้เยอะนะช่วงสงกรานต์ปีนี้ บางสวนตัดไม่หมดนะคะต้องตัดทิ้งนะแต่สวนที่บ้านเนี่ยเป็นสวนเล็กๆเราก็พยายามหาลูกค้านะคะ เจ้านิดเจ้าหน่อยเอาหมดนะ5 โล 10 โลเราก็ตัดนะคะเพื่อ เราสวนเราจะได้ระบายของออกไปช่วงนี้จะบอกว่า ฮอตมากเพราะว่าทุกคนโทรมาสั่งเพราะอะไรคะเพราะไม้มันไม่มีสวนไหนก็ไม่มีเหมือนกันเขาก็จะโทรมาถามมีไม้ไหมครับจากคนที่ไม่เคยซื้อก็หันมาโทรถามเราแต่เราจะต้องรักษาลูกค้าไว้ก่อนถึงจะให้ราคาแพงกว่าคนอื่น ก็ให้เขาไม่ได้นะคะเพราะเราต้องรักษาฐานลูกค้าเก่าของเรานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะตัด ไม้วันวิสาขบูชาวันแรกนะคะ เราจะตัด ก่อนวันพระ เป็นเวลา 4-5 วันนะก็คิดดูนะกว่าจะถึงมือคนใช้ดอกไม้เราต้องเดินทางเท่าไหร่กล้วยไม้อ่ะบอมเนี่ย โจแดงนะคะเป็นอะไรที่ทนนะตัดวางไว้ 2-3 วันไม่เหี่ยวนะคะ เอาผ้าชุบน้ำคลุมไว้เฉยๆไม่มีการเหี่ยวค่ะถึงอากาศจะร้อนอย่างไร ด้วยผ้า ชุบน้ำแล้วก็คลุมเอาไว้รับรองไม่เหี่ยวแน่นอนค่ะโจแดงเป็นอะไรที่ทนมากตรงนี้เป็นไม้2 ปีไปแล้วนะคะตรงนู้น3 ปีไปแล้วเริ่มบางแล้วเห็นไหมไม้3 ปีนี่ ดอกน้อยลงนะพอ4 ปีไปแล้วเนี่ยเราจะต้องรื้อเหลือปีหน้าอีกปีนะคะคิดว่าจะรื้อแต่ว่า ก็ต้องดูสถานการณ์ ก่อนนะคะหรือปลูกใหม่ ต้องดูสถานการณ์ตอนนี้จะบอกว่าเครื่องปลูกแพงมากกระบะ จากน้องที่เคยซื้อสวนใหญ่7 บาท 6.50 บาทตอนนี้มา8.50 บาทส่วนย่อยๆ10 บาท โม่เจ้าราคาแพงมากเครื่องปลูกก็ต้องคิดดูก่อนนะคะ ว่าเราจะปลูกไหม ต้นทุนสูงรายได้ก็ต่ำจะทำยังไงเอาละค่ะวันนี้ขอลา ไปตัดดอกไม้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ